ห้า สิ่งที่คุณอาจจะยังไม่รู้เกี่ยวกับเรือรบ Yamato ข้อที่ หนึ่ง ความลับสุดยอดในการสร้าง กองทัพเรือญี่ปุ่นเก็บงำความลับเรื่องขนาดและเขี้ยวเล็บของ Yamato ไว้อย่างมิดชิดมาก ถึงขนาดมีการสร้างหลังคาขนาดยักษ์ คลุมอู่ต่อเรือ และใช้ตาข่ายพรางตาเพื่อป้องกันไม่ให้สายลับต่างชาติ หรือแม้แต่ประชาชนญี่ปุ่นเองล่วงรู้ถึงสเปคที่แท้จริง ข้อที่ สอง ปืนใหญ่ที่ทำลายสถิติโลก ปืนหลักของ Yamato มีขนาดปากลำกล้องกว้างถึง สี่สิบหก เซนติเมตร ซึ่งถือว่าใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์เรือรบ สามารถยิงกระสุนที่มีน้ำหนักเท่ากับรถยนต์หนึ่งคัน ให้ลอยข้ามภูเขาไปไกลได้ถึง สี่สิบสอง กิโลเมตรเลยทีเดียว ข้อที่ สาม ฉายา โรงแรม Yamato สาเหตุที่ถูกเรียกแบบนี้เพราะสิ่งอำนวยความสะดวกบนเรือนั้นหรูหรากว่าเรือรบทั่วไปมาก มีทั้งเครื่องปรับอากาศ เตียงนอนที่นุ่มสบาย และอาหารการกินระดับภัตตาคาร จนทหารเรือลำอื่นมักจะล้อเลียนด้วยความอิจฉาว่านี่มันโรงแรมชัดๆ ข้อที่ สี่ มีโรงงานน้ำอัดลมบนเรือ เพื่อเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจให้กับลูกเรือ ท่ามกลางอากาศที่ร้อนระอุ Yamato มีเครื่องจักรสำหรับผลิตน้ำมะเน็ต หรือน้ำอัดลมแบบญี่ปุ่น ให้ทหารได้ดื่มดับกระหาย ซึ่งเป็นสิ่งที่หาได้ยากมากในสนามรบ และข้อสุดท้าย ภารกิจเที่ยวเดียว ในวาระสุดท้ายของ Yamato มันถูกส่งออกไปในปฏิบัติการเทนโกะเพื่อปกป้องโอกินาวะ โดยได้รับคำสั่งให้บรรทุกน้ำมันไปเพียงแค่ขาเดียว เพื่อพุ่งชนฝั่งและทำตัวเป็นป้องปืนใหญ่ถาวร จนกว่าจะกระสุนหมดหรือตัวตาย และนี่คือเรื่องราวของเรือรบ Yamato ตำนานที่ยังคงถูกเล่าขานจนถึงปัจจุบัน ถ้าคุณชอบเรื่องราวประวัติศาสตร์ที่กระชับและได้ความรู้แบบนี้ รบกวนช่วยกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ และกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์สนุกๆในตอนหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ